เติมเต็มความสมบูรณ์ให้ข้อแบบ ทู in วัน ดูแลทุกการเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ กระดูกอ่อนผิวข้อมีความสำคัญอย่างไร ทำไมเราต้องดูแล ปกติแล้วข้อของเราจะประกอบไปด้วย กระดูกแข็ง กระดูกอ่อนผิวข้อ และน้ำหล่อเลี้ยงข้อ หากส่วนประกอบดังกล่าวอยู่ในสภาพที่ดี การเคลื่อนไหวก็จะเป็นไปได้อย่างคล่องตัว หน้าที่ของกระดูกอ่อนผิวข้อจะเป็นตัวช่วยลดแรงกดภายในข้อ หากถูกทำลายจากการใช้งานข้อที่หนัก หรืออายุที่เพิ่มมากขึ้น จนซ่อมแซมได้ไม่ทันการทำลาย จะทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อเกิดการสึกกร่อน ส่งผลให้กระดูกแข็งเคลื่อนมากระทบกัน หรือเสียดสีกันมากขึ้น จะทำให้มีอาการปวดหรือเจ็บที่ข้อในขณะที่เคลื่อนไหวได้ ดังนั้นถ้าเรามีกระดูกอ่อนผิวข้อที่แข็งแรง จะช่วยลดอาการปวดหรือเจ็บที่ข้อได้ และวันนี้เราสามารถดูแลกระดูกอ่อนผิวข้อแบบ ทู in วัน ได้ด้วยการลดการทำลาย และเสริมสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อ ด้วย อันดีเนเจอร์คอลลาเจน ไทพ์ ทู เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณอกไก่ จากงานวิจัยพบว่า Epitopes ที่พบใน อันดีเนเจอร์คอลลาเจน ไทพ์ ทู เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยลดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อ จึงทำให้กระบวนการสร้างและทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อกลับสู่ภาวะสมดุล และ Hydrolyzed Collagen Type ทู เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากกระดูกของไก่ มีโครงสร้างขนาดเล็ก ง่ายต่อการดูดซึม มีงานวิจัยพบว่าช่วยในการสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อ จึงช่วยให้กระดูกอ่อนผิวข้อมีความแข็งแรงมากขึ้น ดังนั้นการรับประทาน อันดีเนเจอร์คอลลาเจน ไทพ์ ทู ร่วมกับ Hydrolyzed Collagen Type ทู จะช่วยให้การเคลื่อนไหวข้อดีขึ้น เราจึงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนั่นเอง หยุดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อ และเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้ข้อแบบ ทู in วัน ด้วย อันดีเนเจอร์คอลลาเจน ไทพ์ ทู และ Hydrolyzed Collagen Type ทู ได้แล้ววันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟารีน